สวัสดีครับทุกท่านครับ บุญรักคลองมิ่งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า คนที่เคยทำงานราชการมา ตลอดชีวิตเลยนะ ตั้งแต่บรรจุจนเกษียณวันนี้มาทำเกษตรครับท่าน ต่อยอดนะครับ เอาต่อเนื่องดีกว่าต่อเนื่องต่อเนื่องไม่ใช่ต่อยอด เอ่อคลิปที่ผ่านมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ โกยดินปลูกนะครับหรือว่า ดินหมักปุ๋ยหมักนี่แหละนะครับซึ่งหมักด้วยใบไม้สารพัด นะ โกยเรียบร้อยจะเอามาใช้ทีนี้ เพื่อไม่ให้ เพื่อให้ต่อเนื่องนะครับท่านตามมาครับผมเอาหมุนมาเลยหมุนมาเลยหมุนมาเลยเอามาทางนี้แหละ เนี่ยท่านผู้ชมครับ ผมโกยตุ้มตำตุ้มตำคลิปที่ผ่านไปท่านคงพอมองเห็นเนาะผมจำได้อยู่ นี่คือ ปุ๋ยหรือดินปลูกก็ได้นะครับ สารพัดใบไม้นะเป็นใบไม้แห้งบ้างใบไม้สดบ้าง เอามากองรวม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 แล้วก็เอาขี้วัวทับ อันนี้ก็ไม่ต้องทำหลายชั้นนะครับทำจากชั้นเดียวสองชั้นก็ได้ทำในร่มทำเพื่อใช้ ไม่ต้องหมักนานด้วยนะ ถ้าทำแบบตามมีตามเกิดทิ้งไว้กลางทุ่งไร่ท้องนาก็ใช้เป็นเดือนสองเดือนก็แล้วแต่เราในนี้ก็ ฟูมฟักเขานิดนึงนะครับรดน้ำสม่ำเสมอ นะเอาใบไม้วางเสร็จแล้วก็เอาขี้วัวลงนะเอากากเดนมูลไส้เดือนลงบ้างแล้วก็รดน้ำต่อเนื่อง ผ่านไปประมาณยี่สิบวันเห็นไหมครับเรียบร้อยเลย เห็นไหม เชื่อผมเถอะปลูกอะไรก็งามเราไม่ต้องรอให้ใบไม้มันมันย่อยทั้งหมดก็ได้นะครับนะเราไม่ต้องรอให้ใบไม้ย่อยทั้งหมด แต่ตรงนี้ถ้าขายคงไม่มีใครซื้อ <laughs> เพราะใบไม้เยอะไป หรือใครอยากจะลองก็ได้นะครับนะ ไม่รู้จะขายยังไงเนี่ยขายโลละห้าบาทจะแพงไปมีแต่ใบไม้เนี่ยเนาะ อ้าวไม่เป็นไรดูตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือมะม่วง มันสารยานะครับอ้าวดูต้นเต็มๆเขา ถอยมาก่อน มันสารยานี้ เป็นมะม่วงโบราณนะแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับใบใหม่ก็เริ่มออกมาแล้วนะ ก็จะดูแลทางโคนต้นเขา ผมก็ขุดนะครับเอาดินออกมานี่ดินที่เอาออกมาแล้วนะ ดินพวกนี้เป็นดินดีเลยนะครับเป็นดินที่จากสระเอาขึ้นมา ถมพื้นที่มาทำขอบสระ พวกนี้ก็จะไปทำดินปลูกนั่นแหละเป็นส่วนผสมตอนนี้ก็จะเอาพวกนี้ลง นะ ก่อนจะลงก็ คิดอีกแหละ เอาใบไม้ลงก่อนได้ไหมพวกนี้มันมันไม่มีสูตรตายตัวนะท่านแล้วแต่ท่าน ผมก็จะใบไม้ลงก่อนนะ เห็นไหมใบไม้ลงเลยใบไม้แห้งอะไรลงไป นะ ไม่มีหลักตายตัวเอาลงไม่ลงแล้วแต่เรา นะนี่ก็เพิ่งเอาลงครั้งแรกนี่แหละ ปกติไม่ลงเออลองเอาลงดูสิจะเป็นยังไง มันก็ไม่เป็นหรอกครับมันไม่เป็นไรหรอกแล้วมันก็ย่อยนะมันก็เป็นปุ๋ยมันก็เป็น เออธรรมชาติของหนามหนามหนามธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะ เอาลงไม่นิดเดียวนะครับลงเยอะๆก็ได้เอาทีนี้เทครับเท เทเลยนี่เห็นไหมครับ มีทั้งไส้ดงไส้เดือนนะ เทลงไปเลย เทลงไปเลยครับ กี่กะละมังก็แล้วแต่ท่านอันนี้ผมจะใช้สักสามกะละมัง มันจะใช้สี่แล้วมันเยอะไป นะ เทลงไปเลยนี่อีกกะละมังหนึ่ง เทแล้วครับ เนี่ย เทอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอาดิน โกยดินรอบๆนี้แหละครับมาคลุมอีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้พวกนี้มัน มันไหลไปตามน้ำเวลาฝนตกอะไรมานะตรงนี้ก็ ด้วงครับด้วงให้ปลากิน ตรงนี้เราก็จะ มันสโลปไปนิดนึงอาจจะไม้มาดันหรือไม่ก็ ไม่ต้องดันไม่ต้องปักก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะว่าแถวนี้ก็จะปลูกมะเขือปลูกอะไรอยู่แล้วนะครับแค่นี้เองครับ นี่คือการนำมาใช้ครับพี่น้องนะเย็นเจี๊ยบเลยไม่มีความร้อนเลยเนี่ยเห็นไหมครับ นะเย็นเจี๊ยบเลยทีนี้ถ้าลองดูนะครับตามดูต่อไปว่า ตรงนี้แหละ มันก็จะ สวยงามแหละทีเนี้ยนะพอเราแต่งกิ่งปุ๊บปีหน้าก็จะเห็นไหมครับใบยอดออกมาแล้ว ยังไม่ใส่เลยเลยออกยอดใหม่ไปแล้วเห็นไหมนะ กิ่งที่ผมตัดนี้ก็จะออกแล้วนะพอเราใส่ตรงนี้ก็ไปเสริม เอ่อ ปุ๋ยหมักปุ๋ยธรรมชาติเข้าไปดินก็จะไม่แน่นนะครับ นะดินจะไม่แน่นเราไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยใช้อะไรมากนะ หรือถ้าจะง่ายใช้ขี้วัวใช้อะไรก็ได้นะแต่ถ้าให้มันดีขึ้นหน่อยก็เอาขี้วัวไปหมักๆก่อน เอาใบไม้มารวมนะมันก็จะ ทำให้เป็นปุ๋ยหมักธรรมชาติแล้วก็จะทำให้ดินไม่ไม่แข็งนะครับ นี่คือการ ให้อาหาร ต้นไม้ให้อาหารพืชนะครับไม่มีสูตรอะไรตายตัวนะครับจะถามว่าเอาทฤษฎีมาจากไหนไม่มี คิดเองทำเองเท่านั้นนะอย่ามาถามทฤษฎีกับผมเพราะว่า ไม่ค่อยไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่เอาตามที่เราคิด เอาทีนี้มาดูต้นนี้เห็นไหมครับเนี่ยต้นนี้ท่านคงจะจำได้เนาะอันนี้มะม่วงแรดนะครับ พื้นเขาก็จะทำเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมก็ใส่เหมือนกันเลย นี่ใส่ไปหลายวันแล้วนี่นะ เริ่มแน่นแล้วเห็นไหมครับ นะใส่ไปหลายวันแล้ว พอใส่ไปปุ๊บท่านเห็นไหมยอดออกมาแล้วเนี่ยอันนี้ก็แต่งโกนเลยนะครับ แต่งแบบไม่ ไม่ไม่เสียดายกิ่งเลยเห็นไหมครับไม่เสียดายกิ่งเลย หวนจุดปุ๊ดนะอันนี้คือต้นที่ทำก่อน ตอนนี้ ก็เริ่ม ก็เริ่มมีตาติปปี้ขึ้นมาแล้ว นี่ติปปี้ติปปี้นะ คำว่าติปปี้ก็คือเล็กๆนะครับน้อยๆขึ้นมานะ ก็จะขึ้นมาเวลาเราทำเราไม่ต้องหาอะไรนี่เห็นไหมครับ แทงที่จะออกใบใหม่ละไม่ต้องไปหาอะไรมา ทากันโน่นกันนี่ไม่จำเป็นหรอกครับมันแดดอย่างเงี้ยนะมัน พวกเชื้อลงเชื้อรามตายไปเองอ่ะ อันนี้ผมก็คิดเองอีกเองนะคิดเองอีก บางครั้งพอตัดตัดกิ่งปุ๊บต้องไปหาปูนขาวต้องไปอะไรไม่รู้นะหลายอย่างมามาทานะ ไม่รู้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมไม่ทานะครับ ไม่ทานี่ก็เห็นไหมครับเนี่ยพอนี้ก็ออกมาแล้วนี่ อันนี้ติปปี้ใหญ่แล้วก็ติปปี้ติปปี้เห็นไหมครับขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เอานะครับท่านใดที่ เก็บมะม่วงเสร็จแล้วนะครับตอนนี้อยู่ว่างๆก็แต่งกิ่งมันไปเลยนะไม่ต้องไปรอ ไม่ต้องไปรอมันก็จะ เตรียมกิ่งก้านสาขาที่จะออกผลในปีต่อไป ครับผมขอบพระคุณมากครับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ บุญรักของมิ่งครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าอยากได้ดินปลูกแบบไหน ดินปลูกสูตรดั้งเดิมนะดินปลูกสูตรใหม่ที่ใบใบไม้เยอะๆ ติดต่อเข้ามาได้เอาตามด้วย งาช้างแดงโอ้ยยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ยงาช้างแดงยังไม่เก็บเลยทนุถนอมมากมันจะร่วงทิ้งหรือเปล่าไม่รู้ ยังไม่สุกครับยังไม่สุกยังไม่แก่เต็มที่เนาะนี่คืองาช้างแดง มีขายนะครับนะกิ่งเล็กแปดสิบบาทกิ่งใหญ่สองร้อยบาทนะครับ ขอบพระคุณมากครับบุญรักของมิ่งสวัสดีครับ